เติมไปเลย ตรงนี้นะคะ เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สดใสวันหนึ่งเลยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดีนาง Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้นางจะมาพูดถึง Product ที่เป็น Intensive Skincare ที่เป็นที่กล่าวถึงกัน ตรงนี้นะคะ Intensive Skincare Advanced Vitamin C Plus เอช เอ Treatment นะ เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า ก็จะมีในส่วนของขวดนะคะ แล้วก็ cap ขวดเนี้ยจะมีส่วนผสมของ Hyaluronic Acid Blend ทั้งโมเลกุลขนาดใหญ่ที่จะช่วยเติมเต็มริ้วรอยบนผิวหน้าเราและเพิ่มความชุ่มชื้นปกป้องผิวเรา แล้วก็มีโมเลกุลขนาดเล็กที่ซึมลึกเข้าสู่ผิวเราบำรุงผิวแล้วก็เติมเต็มร่องลึกให้ผิวดูอิ่มฟูขึ้น แล้วก็มี Vita C Complex นะคะ ที่จะเป็นตัว Antioxidant ได้มาจาก Acerola Cherry จากฟาร์มออร์แกนิก ซึ่ง Acerola Cherry เนี่ยมีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึงแบบ สี่สิบหก เท่าเลยนะ ต่อมาที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือตัวนี้เป็น Activating Cap เป็นวิตามินซีที่อยู่ในรูปที่ผิวหน้าเราสามารถนำไปใช้ได้เลย สองตัวนี้รวมกันก็จะกลายเป็นเซรั่มที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ แล้วเรามาดูการผสมกัน ตัวนี้เป็น Hyaluronic Acid Blend แล้วก็ Vita C Complex นะ แล้วเราจะผสม Activating Cap เข้าไปนะคะ ตัวกล่องเขาก็ดีไซน์มาให้เราใส่ไว้ก่อนระหว่างที่เราผสม ทีนี้ต่อมานะคะ เราก็เอาตัวแคปเนี่ยปั๊มเข้าไป ว้าว เห็นปะ นี่ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเขย่าประมาณ สามสิบ วินาทีเรียบร้อยนะคะ เป็นไง แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ โอ้ย คือ โอ้ย กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมาก แบบ พรีเมียม แล้วก็การใช้นะคะ ใช้ได้ สามสิบ วันนะคะ เช้าแล้วก็ก่อนนอน เวลาเก็บเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะ ซึ่งวิตามินซีเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเข้าใจว่ามันช่วยให้ผิวขาว ผิวดูกระจ่างใส เป็นแนวแบบ brightening whitening อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้ววิตามินซีเนี่ย มันเป็นตัว antioxidant ที่ดีมาก มันเลยช่วยในเรื่องของ anti aging ด้วย ช่วยในการชะลอวัยลดเลือนริ้วรอย ความหย่อนคล้อย แล้วก็พอมันควบคู่กับ hyaluronic acid ก็จะช่วยเติมเต็มผิวนะคะ ให้ผิวดูอิ่มฟู แล้วตัวเนื้อนะคะ ถ้าเกิดว่าวิตามินซีบางตัวอาจจะมีการระคายเคืองบางทีใช้แล้วรู้สึกแบบยิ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 บที่ผิวใช่ไหมเราก็คิดว่ามันกำลัง activate อยู่กำลังทำงานอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้ก็คือว่าอ่อนโยนนะคะ ทนุถนอมผิว และคนแพ้ง่ายก็ผ่านการทดสอบมาแล้วนะคะ ว่าสามารถใช้ได้ แล้วตัวเนื้อเนี่ยก็จะซึมเร็วนะคะ ซึมซาบเร็ว ไม่เหนอะเดี๋ยวมา test กับผิว เนี่ยคะ เห็นไหมไหลเลย มีความเหมือนน้ำนะ ซึมเร็ว ซึมเร็วทีเดียวเลยแหละ ลูบแล้วก็จะบางเบานะคะ ซึมไปกับผิวเราได้เร็วมากๆ เห็นไหม กลิ่นแบบเปรี้ยวๆ เออแบบวิตามินซีนะคะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ แอปเปิลหนึ่งผล วิตซี เอช เอ เติมเลย เราเคยเห็นแอปเปิลเป็นสีน้ำตาลหรือนิ่มลงไหม นั่นก็คือผลของอนุมูลอิสระนะ เช่นเดียวกับแอปเปิลน่ะ อนุมูลอิสระมันก็ทำลาย ทำร้ายผิวเราเช่นกัน ทำให้เกิดริ้วรอยต่างๆ ความหย่อนคล้อยนะคะ ร่องลึก ความไม่กระจ่างใส นี้โชคดีที่เรามีวิตามินซีที่ช่วยในเรื่องของ antioxidant หรือต้านสารอนุมูลอิสระต่างๆ แล้วเราจะมาสาธิตกับผลแอปเปิลที่วางทิ้งไว้กันนะคะว่ามีความแตกต่างยังไง โดยที่ดังเนี่ยจะใส่วิตซี เอช เอ ลงไปในด้านนี้นะคะ แล้วก็จะถูนะคะ ไปที่ผิวแอปเปิลอัดจนมืดเลยนะคะ นี่คือแอปเปิลด้านที่เราใส่ วิตซี เอช เอ คือด้านฝั่งนี้ และด้านนี้ที่ปล่อยตามธรรมชาตินะคะ ใช้เวลาไป สี่ ชั่วโมงด้วยกัน ก็เกิดความเหี่ยว ความช้ำ ความเฉา นี่แหละค่ะ เนื้อมันก็จะนิ่มๆ ส่วนเนี้ยเนื้อมันยังตึงๆ แล้วก็ชุ่มน้ำด้วย ทีนี้ก็คือตัววิตามินซีเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ ก็เลยช่วยให้ผิวแอปเปิลเนี่ย สามารถสู้กับมลภาวะหรืออนุมูลอิสระได้ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็ช่วยผิวหน้าเราได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ต่อมานะ ถ้าเกิดว่าหน้าเราอ่ะโดนอนุมูลอิสระแล้วใช่ไหม เกิดความเสื่อมเราใช้ตัว VitC เอช เอ Treatment เนี่ยค่ะ ช่วยดูแลผิวเรายังไง นี่นะคะ ดังก็จะหยดมันลงไป แบบนี้ แล้วก็ถู ทุกคนดูความเปลี่ยนแปลงนะ ดูสิ ว้าวมากๆ คือว่ามันความแบบ ความเหี่ยวเมื่อกี้อะ ก็อิ่มฟู คือขาวขึ้นอะ คือผ่องขึ้นเห็นไหมคะ นี่คือเพิ่งทาลงไปสดๆเลยนะ โอ้ดูสิ ตึงขึ้นมาเลยเนี่ย จบกันไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับตัวเก่งของดังหน่อยนะคะ